สวัสดีค่ะ พบกับสำนักข่าว เอช จี เอส สี่จุดศูนย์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  รายงานค่ะ วันนี้อยู่กับคุณปู่โรแรก ซึ่งเป็นต้นไม้ต้นสุดท้ายของโลกใบนี้ค่ะ และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสำคัญของสัตว์เล็กๆ และยังสร้างออกซิเจนให้กับเราอีกด้วยนะคะ เอ๊ะ แต่ทำไมคุณปู่โรแรกถึงเหลือต้นสุดท้ายล่ะคะ
เฮ้อ ยังจะกล้าถาม ก็เพราะกิจกรรมของมนุษย์ที่มันกระทบกับป่าไม้นะสิ ไอ้พวกตัดไม้ทำลายป่า ไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาขนาดไหนกว่าจะโตมาได้ ไอ้พวกไม่สนโลกไม่สนธรรมชาติ ไอ้พวกมักง่ายที่มันนะ สูบบุหรี่แล้วทิ้งก้นบุหรี่เนี่ยทำให้เกิดไฟป่าใหญ่โตตั้งเยอะแยะ เห็นไหมในข่าวน่ะ รู้ไหม ฉันสำคัญมากนะ ฉันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกสัตว์เล็กๆที่น่ารักมากมาย อย่างกวางลิงนก แล้วรู้ไหม ฉันทำให้พวกมนุษย์อยู่มาได้ก็เพราะว่าฉันเนี่ย สร้างอากาศที่ดีๆให้กับพวกเธอทั้งนั้น พวกเธอควรสำนึกบุญคุณฉันนะ
ว้าว คุณปู่นี่เท่มากเลยนะคะเนี่ย ถ้างั้นเราในฐานะมนุษย์ที่ใช้ประโยชน์จากต้นไม้ เราควรช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้โดยการไม่ตัดไม้ทำลายป่า ช่วยกันปลูกป่า เพื่อเพิ่มต้นไม้ให้กับโลกใบนี้ และยังเพิ่มเพื่อนให้กับคุณปู่โรแรกอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สำนักข่าว เอช จี เอส สี่จุดศูนย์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  ขอบคุณค่ะ